วุ้นเส้น วิริฒิพา เปิดภาพวิวาห์หวานขอบคุณแขกที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน เผยมีความหมายกับทั้งคู่มาก ต้องบอกว่าทั้งชื่นมื่นและอบอวลไปด้วยความรักสุดๆสำหรับงานฉลองวิวาห์ของวุ้นเส้น วิริฒิพา และไฮโซนิกธนภูมิกุล ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการเดินทางมาร่วมยินดีกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วุ้นเส้นก็ได้เปิดภาพบรรยากาศในงานเพื่อขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมโมเมนต์สำคัญของเจ้าตัวและแฟนหนุ่ม โดยสาววุ้นเส้นก็ได้ระบุแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิกุล Sentimental ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานเราสองคนมากๆนะคะ แค่หนึ่งคืนที่ทุกคนสละเวลามามันมีความหมายกับเราสองคนตลอดไปขอบคุณสำหรับความรักดีๆที่ตั้งใจมาส่งให้พวกเราในคืนที่สำคัญที่สุดในชีวิต วุ้นกับนิกจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ สนุกมากๆๆจริงๆ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยผ่านตรงนี้นะคะ แขกบางคนที่มาอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปหรือเจอกันแต่วุ้นจำได้ทุกคนจริง ไปดูจากรูปคนอื่นมาเลย รู้ว่าบางคนมาแต่ไม่ได้เจอ รักทุกคนมากๆๆนะดีใจสุดๆที่มาร่วมงานได้ใจวุ้นกับนิกหนักมาก Love you all ท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับวุ้นเส้นไฮโซนิกกันอย่างคับคั่ง วิริฒิพาภักดีประสงค์ เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นวุ้นเส้นเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากการเป็นผู้จัดรายการ Channel V Thailand และพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวย อีกทั้งติดอันดับผู้หญิงเซ็กซี่ ยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทยโดยนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม วิริฒิพาเป็นบุตรคนสุดท้องของวุฒิพงศ์กับสิริวรพันธ์ภักดีประสงค์มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อวิชุดาภักดีประสงค์ วิริฒิพาเข้าศึกษาในระดับอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน และสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นปีที่สองด้วยการสมัคร วี เจ Search รุ่นที่สองเป็น วี เจ Channel V Thailand ประวัตินิกธนภูมิกุลหนุ่มไฮโซหล่อตีเกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์สำหรับอายุนั้นเรียกได้ว่าเป็นรุ่นน้องของวุ้นเส้น หนุ่มคนนี้มีดีกรีนักเรียน นอกอังกฤษ เคยศึกษาที่ London School of Economic and Social Science และเคยทำงานตำแหน่ง Investment Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปูจำกัด มหาชน ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชีย ดำเนินธุรกิจถ่านหินธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานที่เกี่ยวเนื่อง อย่างครบวงจรใน เก้า ประเทศได้แก่ไทย อินโดนีเซีย จีน ออสเตรเลีย ลาว มองโกเลีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเป็น Company ซี อี โอ บริษัท Qualitech Public Company Limited ดำเนินธุรกิจวิศวกรรมความปลอดภัย โดยที่ผ่านมาชื่อของนิกธนภูมิกุลจะปรากฏเป็นข่าวในงานสังคมต่างๆ ร่วมกับกลุ่มเพื่อนเซเลบริตี้คนดัง อาทิ ตุ้ยนันทยาภิรมย์ภักดี หลวงพสุลิปตพัลลภ อีกทั้งยังควงคู่วุ้นเส้นวิริฒิพาไปงานสำคัญของกลุ่มเพื่อนอยู่บ่อยๆ